ไม่มั่นใจในตัวเองมากๆ เพราะว่าเรากังวลเรื่องแบบริ้วรอยใต้ดวงตาแล้วก็ร่องแก้ม
หลังจากที่ทำเสร็จทั้งสองข้างหมอได้เติมฟิลเลอร์บริเวณใต้ตาหน้าแก้มร่องแก้มนะคะ
ตรงช่วงกรามค่ะก็กังวลเราต้องคอยผมมาปิดเว้ยหน้าเราดูเล็ก
เราจะฉีดโบกันเพื่อที่จะลดช่วงกรามนะคะ หลังจากที่เติมเต็มเข้าไปอะค่ะ ผ่านไปหนึ่งเดือนจับไปปุ๊บ อุ๊ย อันนี้แหละผิวใหม่ของเรา
ตอนแรกเราตั้งใจแค่ฉันจะมาทำสวย แต่มันได้ความมั่นใจกลับไปบ้านด้วย
ชื่อมี่นะคะ ดวงพรอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เป็นดีไซเนอร์อยู่ค่ะ ต้องออกไปพบลูกค้า ต้องไปวัดตัว ต้องไปเลือกผ้า เราต้องเอาหน้า <laughs> หน้าแบบนี้ของเรานี่แหละ ไปเจอลูกค้า
สวัสดีค่ะ คุณมี่วันนี้กังวลปัญหาเรื่องอะไรคะ
ตอนนี้รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองมากๆ เราเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ใช่ไหมคะ เราก็ต้องแต่งตัว อันนั้นเรามั่นใจมาก แต่พอแบบต้องโชว์หน้า เรากลับไม่มั่นใจ เพราะว่าเรากังวลเรื่องแบบริ้วรอยใต้ดวงตา แล้วก็ริ้วรอยร่องแก้ม
การแก้ปัญหาของเราอะค่ะ เราก็จะใช้ฟิลเลอร์เติมเข้าไปบริเวณกระดูกหน้าแก้ม เพื่อที่จะเสริมโครงสร้างของกระดูก แล้วก็ช่วยยกตัวร่องแก้มด้วย หลังจากที่ทำเสร็จไปครึ่งหน้านะคะ เราก็จะเห็นว่าตรงร่องใต้ตาดีขึ้นนะคะ บริเวณหน้าแก้มผิวดูเต็มขึ้น ทำให้บริเวณร่องแก้มนะดูยกขึ้นด้วย
ตรงช่วงกรามค่ะก็กังวล เราต้องคอยผมมาปิดเว้ยหน้าเราดูเล็ก
เนื่องจากคุณมี่เป็นคนมีโหนกแก้มอะค่ะ การฉีดโบท็อกกราม ถ้าเกิดว่าฉีดให้กรามหายหมดเลยอะอาจจะทำให้หน้าคุณมี่ดูตอบเกินไป มันจะไม่สวย ก็คือฉีดให้หน้าแบบเข้ารูปมากขึ้น คุณมี่วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากทำโบท็อกกับฟิลเลอร์ไป
มีความสุขนะ <laughs> ต้องบอกก่อนเลยว่ามีความสุขมากกับการตัดสินใจมาที่นี่ ตอนแรกเราตั้งใจแค่ฉันจะมาทำสวย แต่มันได้ความมั่นใจกลับไปบ้านด้วย ด้วยงานของพี่อย่างแรกคือพี่ต้องมั่นใจก่อน ถ้าเราไม่มั่นใจลูกค้าจะมั่นใจกับตัวเราได้ไงใช่ไหมคะ พอเราทำสวยแล้วมันก็จะส่งผลบวกกับงานของเรา